แม่อย่าป้าไหวพระ
เอา เอาไม่หยังล่ะ
แม่คือจังเฮ็ดจังสี่กับแหล่
เฮ็ดหยังมาบอกไป
โอ้ยแม่ ที่เหลือมันคือจังเอาเพลงแหล่ไปท่องวากวากวากร้องเพลงวากวากวากทุกคน
อยู่ใส
พุ่นอยู่ทางขวาคุณแม่
โอ้แม่ให้มันทองตัว
โอ้ยแม่แม่เป็นไงคือจังไห้มันทองเลเนี่ยมันเพลงของแหล่แม่คือจังว่าแม่เสียวให้แหล่
อย่าฝ่าลาใจเย็นๆสักวันอย่าใจหาย
ผม
แต่งเอาไม่ก็ได้ดอก
บ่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 แม่แหล่โอ้ยแม่
เราเบิ้ง
เดี๋ยวนี้นี่ มันมันอยู่ข้างในแหล่แล้วที่แม่เดี๋ยวนี้ความรู้สึกแหล่เนี่ย
เอา
ตั้งแต่ดำหน้าแม่ก็บอกว่าเพลงนี้แม่จะเอาให้แหล่อันแหล่ร้องแหล่อัด
เออ
แหล่กับพยายามร้องพยายามหยังไปถอนหญ้าแหล่ก็ถอนใส่ถอนหญ้าก็แหล่ก็ถอน
เออ
แล้วเป็นหยังแม่ก็ยังให้ผู้อื่นเขาไปร้องเพลงแหล่ก็อุตส่าห์ไปบอกกับผัวแล้วว่าแหล่นี่สิได้อัดเพลงเด้อ
อืม
อยู่ในสังกัดหมอลำรัตนศิลป์ แม่เฮ็ดจังซี่นี่มันหมายความว่าจังไดแม่มันหมายความว่าจังได
โอลา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าหือกระเดือเด็กหน่อยเสียยินเขาสิแตกตื่น แม่ละลายมันทอง เสียงมันใดละบาดนี้ แม่ย่านอีหลานั่น ฟังจังหวะของบ่ทันเพราะว่าอีหลาหูบ่ดีแม่ปรึกษาพอสี เศร้านี่แม่ล่ะอย่าฝ่าให้ ขาวไม่ก็ได้ดอก
ว้าว
แล่ เอาแล่ฟังก่อน เอาผมว่าอยากอาย อยากให้บ้านเมืองเพิ่นสิได้ยินอยากอายที่บ้านเพิ่นฟังก่อน ฟังสักก่อนแม่สิแต่งให้ไหมแม่แต่งไว้แล้วแต่ว่าอันนี้เพิ่นสิว่ามันลองใส่เบิ่งแล้วมันบ่ทันของ
แล้วสิไปหัวซ่าอย่างกับพ่อใหญ่จีพ่อใหญ่จีแล้วบ่แม่นคนร้องแหล่ร้องแม่แม่เออแหล่ตั้งใจแล้วแหล่ตั้งใจแล้วแม่แม่แหล่ตั้งใจแล้ว
เอา มานาย ฟัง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  แล ยับมานี่ฟังแม่ก่อน มันนั่นพญสีเราเป็นผู้เทศดนตรี แล้วว่ามันขึ้นใส่กองบ่ถือมันซ้อมแล้วบ่ถือกองจักเทียพะนะแม่เลี้ยงอีเหลิมไปลอง ไปเอิ้นมันมาไปแม่สิ
เอาแม่ให้มันไปหลอกจังไดแม่ บอกว่าให้แหล่ร้องแม่ใส่เฮ็ดหยังแหล่ก็เฮ็ดให้นวดชาแหล่ก็นวดให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้เสียหญ้าก็เฮ็ดให้แบกเหล็กก็แบก
โอ้ย กูมานายหลายแต่เนาะกูมานายแต่เนาะ ใหญ่แล้วปานนี้ก็ยังมาให้ อันเท้าไหม เท้าเพียงไหมล่ะเอามวนม้วนก็ของอีเหลือมก็ได้
แม่เรามันเรามันเรามันร้องเพลงแหล่อยู่เนี่ยแหล่บ่อยากมันร้อง
เออ เอาจ้างให้เศร้าให้เศร้าให้เศร้า
มาเศร้าดอกจ้าเนี่ย ยังว่าอยากร้องเพลง
เนี่ย มาเป็นตานายเถอะ บ้านนั้นจังลองกูเสียวให้อยู่เพ่งกูเขียนไว้แล้ว เขียนไว้แล้ว เอาเฮ็ดอะไรล่ะย่ามันจะเป็นเรื่อง กูมานาย แล้ว
คนยังจำไม่ได้ยังจำไม่ได้คุ้มจำจนว่าจำเพลงแล้วเพลงหนึ่งรอเพลงหนึ่งกับเพลงหนึ่งกับว่าที่อาไหน
อีหล่ะเศร้าซะอยากอายคนมึงสิหัวควนคุณแม่จะพาเพิ่นเข้ามาเลยแม่ เศร้ามันไงหรือว่ามันเล็กน้อยที่อายุเท่าไหร่เลยนี่
แล้วบอกแม่
อืม อายุเท่าไหร่
สี่สิบหกแม่
แม่ สี่สิบหกปีเราให้ปันเล็กน้อย
มันเสียใจเนาะอีเหลิมคุณนี่เหลิมอยู่คุณแม่
เศร้า เอาไหม เออเอาไหมเอาไหมเอาเพลง
ไปหาอีเหลิมบุญไปเร็วไปบอกอีเหลิมด้วยไปบอกอีเหลิมมานี้
ไปบอกพี่เริ่มไปถามมันดูว่ามันเสียเอาให้ มันเสียเอาให้โตบ่ ให้มันเศร้าอัดให้ตัวร้องก็ได้แต่ว่าต้องไปตัดสินอยู่ห้องคือเก่าเด้ถ้าถ้าร้องบ่ถือก็ต้องได้ได้เศร้าเด้
ไปไปหาอีเหลิมมาเนี่ย
บ่ง่ายแค่นอนเว้าบ่รู้เรื่อง แต่ว่ากูสิเฮ็ดจังไห้ โอ้ ไปพามันไป ไปเอิ้นหาดูอย่าเหลือมือใส แนมเนี่ยนะฮะมันไปขายอยู่
นี่ยี่เหรอ
แม่จะเป็นที่ยังนะ
มาทองกันก่อนรับกู
เอากับแม่เอาไปคอยทอง
มึงมาต้องมาเบาเลยมาต้องมาเบาเอาออกไปต้องมึงอยากได้ก่อนรับกูก็มาโลดที่สันดานหมามึงมึงก่อนรับกูเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่แกไหน
เอาแม่เอาให้คอยทองแหม
มึงมาต้องมาญาติกับกูเลย
เอา
ไป
เจ้าบ่เสื้อบ่เดี๋ยวนี้
บ่เจียกูบ่เจีย
มาคอยพาไปถามแม่เบิ่งมาจากเจ้าบ่เสื้อ
มึงมาต้องมามาถามมาถามเลยกูไม่ถามมันแล้ว
แม่อ้อยคอยบ่แม่นจะคอยซ้อมซื่อๆนี่แหละ พอได้ไปอ่านคอแทนแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ไหวฮะ ว่าคนคนนี้เออ
คอยได้อ่านฮอดแทนบ่แม่นคอยท่องธรรมดาเด้เอ้ย
ไม่ลง ไม่ลงก่อนมึงพ่อ เนี่ยแม่ไม่แล้วเอ
นั่งลง
อก่อนแล้วไม่เอาก่อนแล้วแล้วไปท้อง
กูสิเขียนให้ไหม
บ่ไม่เอา
มันทองให้มันทองซา แม่มึงคำเบาคำ
แหล่แหล่ร่องร่องได้แล้ว
อีแหละ
ไม่ได้อยู่
กูสิให้ได้บาทนี่ มึงสิเศร้าหรือบ่เศร้า กูอยากอายคนเนี่ย มวย หยุดเดี๋ยวนี้
บ่อยู่จะแม่บ่เขียนก่อนละไม่แล้วไหม
กูเขียนไว้แล้วกูจะเอาให้ไหม
อีบ่แม่
เออเศร้าเท่านี้ ฮะ
อีแม่แม่จะ
นี่ จะมาให้หาแม่ยังกูหลุดตกใจเบิดมาเด้อปวดเอ้ยจะไรเนาะ เดี๋ยวจังไปเอาไหม ว่าหลานจะใจเบาแล้วแม่ มันไปว่าอย่างเลย
ไม่ได้หนูอยู่ในเต็นท์นั่นแหล้วใจเอาคัก
ใจยางเนี่ย คนเห็นบอล
โอ้ยเคยอยู่คนบ่หลายมิแต่
โอ้
แม่
บ่ชาติอยู่นั่นน่ะ
เอา
แม่ก็ได้ไม่ลอง
อันนี้ไปปลอบใจกันเลยกันไปซื้อน้ำกินเนี่ยมันเย็น
นี่แม่
อืม
ขอบคุณจ้า
นี่นี่ก็ไปซื้อน้ำกินมันเย็นกูจะด่ากันเด้อเศร้าแต่มันนี่เด้อบ่า เศร้าเด้อจะด่ากัน
ก็มันก่อนมันอายแม่ให้มันบ่แม่
กูเขียนให้มึงไม่แล้ว ไอ้มันสา ไอ้น้อง
แล้วว่าสิบ่ให้แล้วแล้วมันพาเออเออเออว่าน้ำใจ
ไอ้น้องซะมึง มึงได้หกสิบสี่ปีแล้วแม่
เออเออ เออ
ก็เลยไปหาอยู่ในเต็นท์สิ
แม่นบ่ ได้หกสิบสี่ปีแล้ว
แม่มันก็มาออกตัวกลับเลย
ไป กูเขียนให้ไหม ไปไปน้ำจะไปจะไปผิดกันเด้อกูจะอายใช่บ้าน
จ้า
เราจะให้เด็กน้อยในนี่ยินเด้ออยากอายคน
จ้าไปยินดอกแม่
สิเขียนให้ไหมอันนี้มันได้ทองแล้วให้มันสา มึงเอาไม้ก็ได้ดอกไปเข้า ไห้โดนหลายมันหนาบ่งามบ่แรงบ่ได้เงินแถบเด้ ไป
เอาเอา
จับมือกันจ้ะ
มาเลยมา
เอาจับมือกัน
จับมืออยู่บ่แม่
จับน้ำมันให้มันได้เศร้าเครียดนะ เออเอาเศร้าเครียดเด้อบ้าน ไป
เจ้าเกียรติบ่
ไปแจ้งหน้าบ้าน
ฮะ
เจ้าเกียรติบ่
เราเสียเอาว่าจะเอาเงินมาหากินก่อนเลย
ไป
เอาเงินแม่
ป้ากูตกใจเบิดกูไหวพระอยู่มาเลยขวัญเลยเทวดา สร้างเป็นเนี่ย ว่ามันสิบ่เป็นให้ปานนี้ได้ยินแต่เขาว่ามันแพงก่อนแล้ว แม่ก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นปานนี้พี่น้อง อะไรแก่มันใส่อารมณ์ขาดแน่มันนี่เป็นตาญาณก็ละกันเป็นแบบนี้ก็ได้